มื่อนีน้ำเข้าหน้าเนาะทุกคนหาชิได้ดำหน้าอีกแล้วเนาะได้ดำตัวแม่ดำกระด้างดำได้ประมาณอีกเคาน,นึงเนะาะซ<อ>้ำบให้พูดเลยแฮะปลากาไมมปลาน่ะโอ้ยกาไมมปลา,ามันได้เป็นเฮกตาร์พูดปลาทุกคนได้ดำหน้าก็กี้ห่าก,กับเป็นริมน้ำหน้ามาเมื่อกี้เนาะไปนี่ปีนี่ได้ดำหน้าสองเถื่อหน้าลายขนาดเลย ไปเบิกป่าไอบิ๊กหอบมาถือบุบปวดถือไอบิ๊กหางตอนเมียละอ่านี่ฮะคน้ำเข้าหน้าอีดามเบิ่งแม่ด่ะโอ้ได้ดามหน้าอีกสุดทีสองหน้ากุกิกลายปวดโอ้ได้ป่าเนาะไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กใส่ใส่อ่อใส่รอบเนาะใส่รอบเนาะป่าเบื้องเบิ่งป่าดูวยในบ่ป่านะเบิ่งกิกเบิ่งเบื้งเบื้งป่าเนาะโอ้ปลาคอถือเสยเนาะจังสีก็ยังถือเนาะ ปลาขันยงมองเหนปรากฏอะไรนะอือเด็กตวปลาเด็กตัวปลาน้อยอืมจะเดียวบอเห็นเนาะทุกคนเนาะประคอเนาะความมาถือลายแถววาเนาะนี่ประคอนี่ยนี่นี่ประคอนี่เนาะอือประคองอ่าในประคอน้่าสดๆไม่ไหม้ดอันนี้ก็จะเป็นน้มเขาหน้าเนาะทุกคนนะเนี่ไหลเข้ามาตามเมืองนามเนาะเนี่ยเบอร์ดีกับกุ๊กกิ๊กว่าสิไปอาบนามหนามสิบกว่ากิอาบเนาะอ่า เออมาจังสีกนี่ยนะหน้ำหน้านี่เน,น,น,นาะหน้ำหน้ามาจังสีทว่วมบดเว้ยผู้ดีทว่วมบดน้ำหนาเขาที่ว่าลำเลี่ยวฮะเนาะท่วมจนดบดเลยโอ้ได้อะได้โอกาสมาเจาะสิไเรีองเพ่งอีกดด้เนี่ยเนาะ,นะสิไเรีองเพ่งให้เอฟซีฟังอีกก่อนจสิเพ่งหนึงน่งเนาะอ๋ออ๋อไปเบิ่งไกลๆตอนน้ำเขาหน้าเนาะอประครเอเป็นไงล่ะประคอกันอยู่ฮะลเนาะ กุกกิกเงียบได้ไงพอถือกล่องเป็นกาเป็นเป็นนักผักเองตลอดเนาะสว่างในพอกุกกิกได้ยึดิบสองกุกกิกตลอดเว้ยเออเนาะปลาข้าวฮะอืมปลาข้าวน้อยปลาข้าวน้อยปลาข้ายงใช่ปลาคอเลยคออืมปลาคออันนี้เนาะปลาคอกังปลาคอกั่นอ๊ก เอาไปแล้วไปแล้วไปเคาะไมโอ้ยเดาสัตว์ไปนะป้าถือก็ได้ไปสำรองทุกคนเนาะเออสิดาไปต้มกินเนาะโอ้เบอร์ดีกับพ่อเบอร์ดีพวกนดินแต่ดินวาเนาะอันนี้หน้าหน้าตุกตาก็ม you know, ีแต่หยาเนาะหนามเลยหนามกระสีเข่าได้เนี่ยหนามมึงเท่งมันกระสีเข่าได้เนี่ยเออเหนือหน้มดิ๊กจีกระสีผ้ากันหนาวพิ่งแม่ด้ เออต้นตังเอารถอืมเพียงแอวเกืบเนาะเพียงแอวก่อ่านี่กะเพียงแอวเนาะน้ําตัวนี้เมืองตัวนี้เพากิกขุดใหม่อีกตัวนี้นะกะหญ้าปงออกมาจนเบิดจน่วมเบิดเเนาะอืแลกธรรมาตน้ําเข้า เขามันขึ้นมาแต่ละเท้อนี่พวกนี้ขึ้นจำพวกนี้บอลนุ่นๆสูงๆพวกนี้ขึ้นมากคักๆนี่แต่ว่าตอนนี้น้ำกำลังไหลเขาเลยตลอดอยู่เนาะไลเขาไหลเขาไหลเขาตลอดเลยอยู่ตอนนี้นะอ่ามันขึ้นมากคักกระถ่วมบิรส่วนยางนี่เนาะขึ้นมากคักนี่ยเบิร์ดส่วนยหญ่นี่ยต้องขึ้นมาเนาะเพราะว่าน้ำมันมีไล่ไลายแง่เนาะน้ำเนาะ่อา โอ้บุรีก็เก่งขนาดเนาะบุรีก็เก่งเก่งๆเนาะบุรีก็เก่งใครเก่ง่ามาจากซีเนาะอืมมาในพ่อกุกิ๊กกะสีเอาหมอหลับเป็นจังหวะเสียงเพลงเสียงลับเนาะมาฝากมาต่อเอฟซียู่ที่น้ำท่วมหน้านี่แหละเนาะอ่เขาเอื่นบ้านน้ำท่วมหน้าได้คันเป็นแนวนี่เนาะบ่านเป็นน้ำ โมเมนต์น้ำอยู่หน้ามีเนาะน้ำทอมหน้าเนาะเขาจนลุบเปิดเนาะเอาทุกคนไปติดตามเบิงพอกุกิกอ่ะสีดอกเพ่งอีกจักเพ่งหนึ่งเนาะฝากให้เอฟซีเพื่อทุกคนเนาะไลายเอฟซีทีวันก็ฟังมอดำเลยเด้อว่าสันเนาะแต่พอพอพอกุกิกก็ได้สีดอกเพ่งจังหน่อยเนาะอะไปฟังคำเตือนเนาะกำลังตกโว่โออย้งว่เลยนะตกแลตมาแห้งขนาดเนาะตกมาสีขนาดเขาแห้งสีกระพรอมไปเบิดแื่อทุกคนอยู่ในนี้เนาะ มามาหน้ามือนีนก็มาจกจุดประสงค์ก็มาจกเงินย่างเนาะก็มาเจอหนามเขาหน้าเนาะก็เดลยถล่มหน้าไปเรื่อยเนาะแล้มือนี้พอกุ๊กกิ๊กจะเอาเสียงลำเสียงเพลงมาฝากเอฟซีเนาะพ่อกุกกิ๊กบอกว่าเอฟซีพูดอยากฟังเพลงเบาะว่าสันอลองเพิ่อนฟังลูกว่าสันพอกุ๊กกิ๊กก็เลยสิดลองเพลงเนาะเป็นเพลงข้อยถาเมียเนาะเพราะว่าเมียไปทำงานไทยเนาะเพลงตัวนี้เนาะเพื่อเพื่อเอาลูกน้อยอยู่เพื่อนถาเนาะลูกน้อยคอยเมียสิอ่ไ หายี <c oughs> <expand> นอ้อมลูกน้อยละคอยสองนอของหาพันยาของสายบ่อต่าขึ้นดอมาบานไปเหตุงานอยู่ไทยพุ่น ใลสามปีน้องบอ่ตาน้องบอ่ตาหัวใจสายมันรุดปวดเจ้าเจ้าคอยหาเจ้าบ่ตาวมาอ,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 อ โอ้ยนอมียเออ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 เมียเอเมีย uh ค้า uh. ต mm ั hmm! ้งแต่น้องลาจากไปกวาแสนอะไรพ้องหายทุกวันเวลายามกินยามนอนอาบอนห่วงหาทถูกลมหายใจ ได้ยินเมียนั้นบอกบ้าอยากไปสอกหาเงินอยู่เมืองไทยเจ้านั้นคงบอกหูว่าผูวนี่คิดอย่างไรอยากหามก็ห,มห,ห้ามมไไ้ก็เลยตามใจน้องนางพอป่านกลางป่านกลางข้าขอเจลอจลรองจอารอสั่งบ้าอุกะกรอ ก็รอนอคอยผู้อยู่คอยอ้มลูกน้อยคอยส้างควงอาพันละยาของสายบ่อตาวขึ้นมาบ้านืออไปเขาสังคมเมืองใหญ่ลงแสงไฟเจอจ้าโอ้ยลืมหน้าหอดป่าผัวไปกว่าเมวนห่วงแหนอเวจีไฟแสงสีลงไปปานอยู่ในเมืองฝ้าเมียเอยเมียค้า เจ้าลืมสัญญากับผัวเจ้าลืมครอบครัวลืมลูกลืมผัวทั้งบ้านอ้อน้องนี่บ่ใจคนที่เคยสัญญาสาบานพอไปมีสุขสําลานลืมผัวทั้งบ้านแล้วบ่คนดีหรือไปพ่อ ไปพ้าสังคมเมืองใหญ่ดงแสงไฟเจิจ้าโอ้ยลืมหน้าหอดป้าผัวไปักว่ามวนวังแหนดาเบจีไฟแสงสีลงไปปานอยู่ในเมืองฟ้าเมียเอ๋ยเมียข้าเจ้าลืมสัญญากับผัวเจ้าลืมขอบรัวดื่มลูกดื่มผัวทั้งบ้านอ้อนองนี่บ่ใจคน ที่เคยสัญญาสาบานพอไปมีสุกสามล้านเรืมผัวทางบ้านแล้วบอกคนดีหรือไปพอคนรวยคนหังเกินฝรั่งเขาควงไงวัวไอ้ไว้เรืมสินผัวอยู่แล้วตันแม่นองไปเดินไปดีคันมีเงินเหลือทงให้ส่งมาแน่เดือน้องกันไปมองเดือว,ว่านั่งไปเศร้าให้ขึ้นสายบา้าน กับมหาผัวผู้คอยอยู่บ้านอภัยให้อยู่เด้ออย่าลืมเลยอว่าลูกผัวยังมียังคอยคนนี้อยู่ทุกวันเวลาจงหวนขึ้นมาสาเลือน้องอ่อออจาจบไปเนาะคลิปนี้เนาะอ่าขั้นถือใจเนาะ fc ทุกคนกดไลค์กดแชร์ผมกคกิปกันบางกูกรีดเนาะ,นะเพ่งตัวนี้อุ้มลูกน้อยค่อยมีเนะแต่ว่าเพ่งตัวนี้มัน มันจะกระขายกระปูนลอยคลอยเมียที่ว่าเน่ะเป็นเพ่งของอนันอุ่มตอนที่วาเอ่อเพ่งแอร์ลอยนี่พผลลองเนาะแต่ว่าตัวนี้โมเมนต์ไอแอร์ลอยนี่พผนดองเนาะบัวไรบัวไรดองเนาะแล้วบัวไรเป็นคนดองเองเนาะอ่าคือพอกุ๊กกี้ว่าก็ถือใจกดไลค์กดแซ่เนาะอ่าให้พอกุ๊กกี้ในเด้อเนาะโอ้ทุกคนพอนักสุกเอามองมาแล้วทุกคนมีอุปกรณ์ทาบมองกันเลยทุกคนนอมองมาใส่เลยเนาะพ่อมองมาใส่มา นี่นี่นี่ใส้ระยะบ่อไส่อันเครื่องอันดอนเฮาเป็นวักดำนะตอนนั่นแหละพอดีคักเลยเพียงนี้วางันนะเออคนหาจินปลาก็ต้องจิ้งเมื่อแล้วอ่ะปลาเขาก็ปลาเขาก็ไอ้บิ๊กเห็ดปลาคอลยันลองจบผ่านไปแล้วเนาะอันนาะพอกุ๊กกิกกับสีไปขายยางก่อนเนาะจะอาหน้าที่ต่อไปนี่กับสิมอบให้แม่กุ๊กกิกกับมานาน้องกุ๊กกิกเท็ดต่อเนาะมาเนาะพอกุ๊กกิกจะไปก็เนิ่นไปบ่ายตาไส้มอง ได้บอนล่อนนี่ปาบโอเคไอบิ๊กยังได้มองจากเส้นละนี่มองที่อันใส่ตากไส่ เอาโค้งไปขนาพุ่นลุงขัมันยังยาวเนาะเออรัดไวเลยน้ปนมโอลงเลยาบุกเก้อให้แนสตกุงกะชืออ่ะอ้ออ่วงปะนมีเลยเค็ดหั้าใดก็ได้แหละบาคนได้ปะนมเร้ากินนมปลาแกงไปเลย กิลิน่นเออกินฮะมันทรามานแหงเนาะนี่พ่อก,กิ๊กเก่็กตอเอาไม้มาให้ผู้ลุงดูลูกมันไม้ซักลน้นนะนี่ทุกคนมื้อนี้คุกกิ๊กทำเอาเบิ้งพ่อลุงห้างงอแล้วคุวกกิ๊กแต่ห้องเพ็กเนาะ ทุกคนทำแต่มาคลิปนี้นนกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เชอบอเป็นกำลังใจคุกกี้เทคคลิป่บไปเด้อบายสวัสดีค่ะ